สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพเรือนสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็คือความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจการงาน การมีทรัพย์สิน การเดินทางช่วงนี้โดดเด่น แล้วก็มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเลือกในเส้นทางไหน การเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดก็แล้วแต่นำความสำเร็จมาให้กับคุณได้อย่างแน่นอน เพราะดาวพระอาทิตย์ก็คือในเรื่องของแสง การมีออร่า การมีชื่อเสียงที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรกับชาวลัคนาราศีธนูอีกบ้างนะคะ เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพเรือนสุภะ โอ้ไพ่ใบนี้อยากออก แล้วก็ได้ตำแหน่งดีมากๆด้วย ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ก็คือความมั่นคงที่ยั่งยืน แล้วก็ได้มาเรื่อยๆ ก็คือ การพยายาม การสู้การลุย การมี passion การมีอีโก้อัตตา แล้วก็พร้อมลุยพร้อมสู้ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเร่งเรื่องด่วนที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่รวดเร็วด้วยนะคะ คุณจะมีความเฉลียวฉลาด การ สู้แล้วได้ชัยชนะกลับมาความสำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายใดๆก็แล้วแต่ช่วงนี้จะได้ความสำเร็จนะคะ King of Wands การเป็น เรื่องของงานไม่ว่าจะงาน ในตำแหน่งไหนๆ ในงานที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นงานข้าราชการ เป็นงานต่างๆดูจะเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ Seven of Wands การพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอน แฮงแมนขึ้นมา มันเป็นช่วงเวลาเนาะ เหมือนคุณอดทนรอจังหวะเวลานี้มานาน ถึงมันจะไม่ถูกใจใครบางคน แต่คุณก็ no สน no care เนาะ เป็นช่วงที่คุณทำในสิ่งที่คุณเคยผิดหวังได้ แล้วก็ความสำเร็จนี้นำมาซึ่ง ความสำเร็จนี้นำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทอง การถูกยอมรับ แล้วก็บางท่านถ้าตกงานจะได้งานนะคะ Justice ขึ้นมาก็คือการถูกเรียกตัว หรือบางท่านถ้ามีในเรื่องของ สุขภาพที่ไม่ดี หรือเป็นปัญหาอะไรบางอย่างที่มันขัดใจหรือโดนโกง โดนหลอกอะไรมาช่วงนี้ คุณจะได้รับความยอมรับหรือความถูกต้อง แล้วก็ ความลับอะไรบางอย่างที่คุณโดนกระทำมามันจะเปิดเผย คุณจะเป็นผู้ชนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินใครที่โดนโกงคุณจะได้คืนนะคะ เป็นเรื่องของ ความถูกต้องบางอย่างมันกำลังจะถูกเปิดออก ความลับอะไรบางอย่างที่คุณซ่อนมานานหรือที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้น ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็คำพูดคำจาดูอ่อนหวานดู มีทักษะความรู้ที่ดี แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่ คุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการใช้อารมณ์ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์ พยายามใช้เหตุผล ใช้การวิเคราะห์แยกแยะตรึกตรอง แล้วมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ แล้วก็ใครที่มีอริศัตรูช่วงนี้คุณเอาชนะได้ ถึงมันจะไม่ค่อยถูกใจคุณในบางเรื่อง แต่คุณก็เอาชนะได้ และบางท่านก็ระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะแฮงแมนก็คือ เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกัน ช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ ช่วงทรวงอกเนาะ หัวใจทรวงอก ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในด้านนี้ก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะทำงานเยอะ แล้วก็ลุยงานหนักๆในช่วงนี้ก็ให้พักผ่อนได้เพียงพอนะคะ เพราะว่าไพ่ของการพักฟื้นมันเกิดขึ้น Four of Swords ก็คือการพักฟื้น การพักผ่อน ช่วงนี้ save save ตัวเองหน่อยนะคะ อะไรที่ เป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพช่วงนี้ต้อง save save ตัวเองหน่อย แต่ในเรื่องของการงานดูจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรอีก ไพ่ใบนี้กระโดดออกมา มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายในเรื่องของกิจการงาน บางท่านอาจจะได้ขยับขยายไปต่างประเทศ หรือการเดินทางจะเกิดขึ้นนะคะ ดูคุณมีเป้าหมายใหม่ ในเรื่องของต่างประเทศ การค้าการขายการส่งออกการมีธุรกิจร่วมก็เป็นเรื่องที่ดี อาจจะ แต่ว่าก็ต้องศึกษาเนาะ การจะร่วมหุ้นลงทุนต่างๆ ต้องศึกษาดีๆนะคะ เพราะว่า มันมีสามดาบเกิดขึ้นเนาะ อาจจะถูกหักหลัง อาจจะถูก เสียผลประโยชน์บางอย่างได้เหมือนกัน Four of Cup Five of Cup ระวังให้มากนะคะ ในเรื่องของการไว้ใจคนนะคะ เพราะว่าไพ่ บอกว่าคุณมีโอกาสจะมีคนที่ ไม่หวังดีแล้วก็ทำร้ายคุณได้ อาจจะมาหลอกมาโกงมาล่อลวง หรือคุณยังรู้สึก ถึง ความเสียใจเก่าๆก็ได้ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดถึงอดีตในแบบไหน ถ้าคุณยังไม่ปล่อยวางคุณจะไม่สามารถก้าวต่อไปได้ เพราะตอนนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณน่ะหลุดจากภาวะปัญหานั้นแล้ว แต่ที่คุณเป็นอยู่ก็คือคุณยังยึดติดกับมันอยู่ บางท่านก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนาะ แล้วยังรู้สึกว่า ยังแค้นใจอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคุณผิดหวังกับการไว้ใจเขาอะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณปลดปล่อยได้ คุณเป็นตัวของตัวเองได้ คุณ คุณสามารถละวางตรงนั้นได้ คุณจะโอ้โหชีวิตจะดีมากๆ คุณให้อภัยเป็นแล้วคุณจะ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆ ผลบุญส่งถึงเลย เพราะว่า judgment ก็คือการหลุดพ้นจากวิบากกรรม เหมือนคุณยังไปยึดติดกับวิบากกรรมของคุณอยู่ จริงๆมันพ้นไปตั้งนานแล้ว มันละทิ้งไปแล้ว มันจบไปแล้ว ขอให้คุณก้าวหน้ากับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าการเงินของคุณมันจะอู้ฟู่ มันจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ความสำเร็จรออยู่ ช่วงนี้ใครที่อยากโปรโมทผลงานก็มีโอกาสแบบงานของคุณแบบจะถูกโปรโมท จะถูกพูดถึง จะเป็นที่รู้จักในวงสังคมวงกว้าง จะมีคนเห็นคุณค่าคุณมากๆ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การค้าการขาย การส่งออก การทำที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆ คุณจะเป็นที่รู้จักในวงสังคม แล้วก็ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ ทางสายจิตวิญญาณ ก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าทิศทางในเรื่องของการงานแบบไหน ขอให้คุณปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีต หรือความรู้สึกแย่ๆ หรือใครที่เป็นอริศัตรูช่วงนี้ก็แพ้ภัยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้ ถึงคุณจะเคยล้ม แต่คุณจะลุกขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆด้วยนะคะ ค่ะ ไพ่ขึ้นมาดีค่ะ ขอให้คุณเจอกับเส้นทางที่ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ช่วงนี้การเงินดีมากๆ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน การเงิน ต้องลุกขึ้นมาลุยหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่เฉยๆ การเงินไม่วิ่งเข้ามาแน่นอน การเป็นอัศวินถือเหรียญขึ้นมาก็คือการเดินทาง การลุย ช่วงนี้การเงินของคุณมาจากในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อ การประสานงานจะดีมากๆ ชาริออตยังขึ้นมาตอกย้ำในเรื่องของการ เดินทางค่ะ ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน ยิ่งเดินทางยิ่งติดต่อ ยิ่งประสานงาน คุณจะยิ่งได้ในเรื่องของการเงิน บางท่านก็เป็นเรื่องของต่างประเทศนะคะ ที่จะโดดเด่นในช่วงนี้ คุณจะมีชื่อเสียงมากๆ คุณจะได้เงินจากชื่อเสียง ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน เหมือนกับว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะหลุดพ้น เพราะว่าไพ่ของการได้เฉลิมฉลองขึ้นมา มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ Six of Cups ว้าว บางท่านก็ได้เงินจากการได้รางวัล การถูกอุปถัมภ์ การถูกช่วยเหลือในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามา อาจจะได้โปรเจกต์ดีๆจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย หรือเป็นเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่ การขอโอกาสทำโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามา เพราะมันมีในเรื่องของการเฉลิมฉลอง คุณจะทำความสำเร็จได้ แล้วก็ได้เงินก้อนเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของผลงานที่ดีมากๆ คุณจะได้รับชื่อเสียงเงินทองเข้ามาในจังหวะนี้ในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ ดูคุณจะเป็นที่รักกับคู่ของคุณมากๆนะคะ เพราะว่า เด็กถือไม้เท้าก็คือช่วงนี้คุณดูมีความน่ารักสดใสพูดเก่งหรือรู้สึกว่ามนุษยสัมพันธ์ของคุณมันดี ไอเดียหัวคิดในด้านต่างๆ รู้สึกว่ามันไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ คุณดูมีความน่ารักสดใสมากๆ ไฮโรแฟนก็คืออาจจะพากันไปไหว้พระ พากันไปในทิศทางของการทำบุญทำทาน หรือคุณอาจจะ ช่วงนี้อาจจะผูกติดกับวัดหน่อย อาจจะทำบุญเยอะหน่อย หรือเป็น เวลาของการสร้างกุศลร่วมกันก็ได้ หรือบางท่านก็เป็นช่วงเวลาที่คุณดูมีเสน่ห์ ช่วงนี้ใครที่ดีลกับคนที่เป็นต่างประเทศ หรือคนที่มีอายุมากกว่า ก็ต้องระวังในเรื่องของอีโก้อัตตาของตัวเองเนาะ การเอาแต่ใจ ดูมันมีความหนักใจอยู่บ้าง อาจจะเป็นด้วย การคบกันด้วยระยะทาง ด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องแบกรับอารมณ์ความรู้สึกที่มันหนักอึ้งในช่วงนี้ แต่มันก็ยังมีเรื่องราวดีๆ บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะกังวลใจกับความสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณลดอีโก้อัตตาลงมาหน่อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ถึงมันจะมีความหนักใจบ้าง รู้สึกว่าภาระคุณแบกอยู่คนเดียว แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่อนคลาย ดูคุณจะโฟกัสกับในเรื่องของการงานด้วยในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน หรืออาจจะ มันมีความ วิตกกังวลอะไรบางอย่างเนาะ ความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง Seven of Pentacles บางท่านเป็นด้วยระยะทาง ในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นเรื่องระยะทางที่อยู่ไกลกัน หรือความแตกต่างกันที่มันเยอะ ที่มันมีช่องว่างระหว่างวัย ก็อาจจะทำให้คิดมาก คิดมาก คิดหนักอะไรบางอย่าง แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสกับงาน หรือมีบางอย่างที่ต้องทำ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็เป็นเรื่องของการใครที่รอการกลับมาของใครบางคนก็มีโอกาสจะได้กลับมาหากัน ใครที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ดูจะมี ข้อความจากเขา หรือ เขาอาจจะกลับมาในช่วงนี้ได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของ ความสุขที่จะเกิดขึ้น ถึงมันจะเป็นความสุขแบบ ทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่เดี๋ยว มันก็จะมีความสุข มันเหมือนเป็นเรื่องที่คุณทำจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้เหมือนจะกระตือรือร้นในเรื่องของการอยากจะสร้างผลงานเนาะหรือ เป็นเรื่องของการ ยุ่งกับเรื่องของงานทำให้ความรักมันมีปัญหา แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะดูจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรักคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้จะกลับมาเปย์คุณความรักจะดีขึ้นนะคะก็เหมือนเขาจะแก้ปัญหาโดยการใช้เงิน <laughs> โดยการเปย์โดยการใช้เงินโดยการ มีคำหวานๆให้กับคุณเป็นเรื่องของความโรแมนติกที่เกิดขึ้นเขาอาจจะเป็นคนที่ ดูไม่ค่อยหวานแต่ช่วงนี้เขาอาจจะหวานกับคุณก็ได้นะคะอาจจะซื้อของที่ถูกใจมาให้มีของขวัญของรางวัลมาให้แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคนโสดเป็นอย่างไร จากหน้าไพ่คนโสดก็เหมือนจะโสดมานานแล้วเหมือนกันพอแฮงแมนนี่คือความยาวนานคุณอาจจะลุยกับงานแล้วก็ไปแต่งกับงานมาซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เป็นช่วงที่ในจังหวะนี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่คุณจะมีความรักดีๆเข้ามาเพราะว่า3ดาบมันขึ้นมา คุณอาจจะหมกมุ่นกับงานแต่งกับงานในช่วงนี้จะดีกว่าเพราะ งานของคุณมันดูโดดเด่นมากๆแต่ว่าความรักก็วิ่งชน The Lover ขึ้นมา ว้าวโดดเด่นกับการจะได้เจอใครบางคน จาก สังคมวงเพื่อนการสังสรรค์ ว้าวคุณดูเตะตากับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นคนที่ดูจะมีอิทธิพลต่อคุณมากๆอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วย แล้วก็มีโอกาสจะได้ทำความรู้จักการพูดคุย แบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนคนนี้เป็นคนลึกลับมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีอีโก้อัตตามี คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเขามีอำนาจบารมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคน ที่ดึงดูดคุณเข้าไปในเรื่องของการปิ๊งรักแรกพบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จร เข้าสู่ภพเรือนศุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก March Motion ก็คือการลุย ดาวพระอังคารมาในเรื่องของพลังอำนาจพลังของการลุย เหมือน The Chariot อะค่ะการลุยการสู้การพยายามแล้วก็ดาวพระอังคารยังอยู่ในภพเรือนกัมมะด้วยการงานดูโดดเด่นแล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของ หน้าที่การงานตำแหน่งหรือตัวของคุณดูฉายแสง เป็นเรื่องของความพยายามแล้วสำเร็จผลเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ส่งในเรื่องของ การมีอำนาจการมีชื่อเสียงแล้วก็ดาวพระอังคารให้ในเรื่องของความขยันความกล้าคิดกล้าตัดสินใจพร้อมลุย เป็นสิ่งที่จะยั่งยืนกับคุณต่อจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเห็นผลสำเร็จในภายภาคหน้า เป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนเหมือนดาวที่ไปอยู่ในภพเรือนสุภาที่เป็นเกษตราธิบดีก็คือชื่อเสียงที่จะมั่นคงยาวนานให้กับคุณ แล้วก็เป็นในเรื่องของอำนาจ บารมีหรือบางท่านก็จะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสู้เพื่อตำแหน่ง การลุยเพื่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นช่วงนี้การไฟท์การลุยของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จได้ดีนะคะ แล้วก็ ราศีมังกรในภพเรือนการเงิน การเงินไปจรอยู่ในภพเรือนพันธุแล้วเดี๋ยวจะย้ายถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ อาจจะได้เงินเก่าๆจากวงสังคมเก่าๆ หรืออาจจะได้บ้านถ้าพลาด หวังในเรื่องของการเงินในด้านไหนไปก็มีโอกาสจะได้เงินตรงนั้นกลับมานะคะ ไฟเฮาส์ในเรื่องของ passion คุณมีไอเดียหัวคิดดี คุณมีพรสวรรค์ คุณมีเรื่องของทักษะเนาะ แล้วก็ศิลปะของคุณในช่วงนี้ คือศิลปะในเรื่องของไอเดียต่างๆ คุณดูจะโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าคุณจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาแบบไหน ก็ดูจะเป็นที่รู้จัก แล้วก็ได้รับการสนับสนุนดี บางท่านก็โดดเด่นมากๆในช่วงนี้ การมีชื่อเสียงกับการงานของคุณ แล้วก็ไอเดียหัวคิดของคุณกระฉูดมากในช่วงนี้ โปรเจกต์งานต่างๆ ดูจะหลั่งไหลมาดีมากๆนะคะ Descendant หมายถึงช่วงนี้ ในภพคู่ของคุณ ภพตรงข้ามก็หมายถึงเป็นเรื่องของคู่ อาจจะได้คู่มิตร คู่สัญญา คู่การค้าการขาย หรืออาจจะเป็นความรักที่จะเข้ามานะคะ เป็น เรื่องของการถูก support การงานโดดเด่นคุณจะมีคนเข้ามาเพื่อร่วมหุ้นลงทุน หรืออาจจะเป็นเข้ามา support อาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรือลูกค้าเก่าๆก็ได้ค่ะ กลับมาได้ในช่วงนี้ มาช่วยคุณมาช่วยสนับสนุนมาส่งเสริม มาอุดหนุนจุนเจือคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่ ความขยันของคุณจะนำมาซึ่ง ความขยันของคุณจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็รายได้ต่างๆ ไอเดียของคิดของคุณช่วงนี้กระฉูดมากๆ ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้เลยนะคะ ถึงมันจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างที่คุณต้องแค่แก้ไข ต้องจัดการ แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความรู้ความสามารถ แล้วก็การไม่ยอมแพ้ของคุณ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่จะยั่งยืนยาวนานด้วย แต่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องพักผ่อนเยอะๆหน่อย เพราะว่ามันมีในเรื่องของระบบ ระบบทรวงอกของคุณนะคะจะเป็นปอดอาจจะเป็นหัวใจอาจจะเป็นช่วงกล้ามเนื้อช่วงทรวงอกอาจจะมีปัญหาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ